จับแมว นี่เมื่อกี้เห็นละมันอยู่ใกล้ๆ โอ้ย นี่นะหน้าปวดหัวละ นนนนเราต้องอ้อมนะเพราะว่า เราไม่ได้ โอ้โหย มีแหละความ น่าปวดหัวของมันคือ มันรู้นะ ว่าทางนี้ทำให้ลำบาก น้อง เอา เอา เฮ้ย น้อง เปียก นี่วะ โอ้ หาไม่พบจริงเว้ย นี่เจอแล้ว